มาดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมปราบปรามยาเสพติดกันบ้างค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษา ฟื้นฟูทางสังคมป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูทางสังคมป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะจากห้องประชุมชิดชัยวันสถิตอาคารสองชั้นสามสำนักงานปปส.และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบ เว็บเอ็กซ์ ค่ะไปยังศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมสว่างคบุรีชั้นห้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ซึ่งที่ประชุมนะครับได้มีการแจ้งให้ทราบถึงผลการดำเนินงานด้านมิติต่างๆของศูนย์นะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ประกอบไปด้วยในมิติด้านการปราบปราม มีการรายงานการจับกุมข้อหาต่างๆ ผลการดำเนินการต่อเครือข่ายนะครับรายสำคัญแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ต้องหาที่เลขาธิการปปส.นะครับได้อนุมัติแจ้งข้อหาตลอดจนผลการสกัดกั้นแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดนะครับ Seal Stop Safe นะครับซึ่งผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด อำเภอชายแดน ในมิติของด้านการแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติด ก็มีรายงานนะครับข่าวผลกระทบจากผู้เสพยาเสพติดนะครับที่มีอาการทางจิต รวมไปถึงการนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จากนั้นนะครับในมิติด้านการป้องกันนะครับยาเสพติดก็มีการดำเนินการต่อกลุ่มเสี่ยง แล้วก็จัดระเบียบสังคมและก็มีส่วนร่วมนะครับของภาคประชาชน และมิติด้านการบริหารจัดการ ทั้งนี้นะครับที่ประชุมได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูหมู่บ้านชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ในระยะ สอง เดือนนะครับในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยครับ